สวัสดีครับ Fluke alwaysfluke นะครับ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้นะครับมา <coughs> ลองใช้ให้ดูนะครับกับ Two Tone นะครับ Eyeshadow แล้วก็ Two Tone Lipstick นี่สีบาดเจ็บมาก โอเค Two Tone Eyeshadow นะครับ เป็นเขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วยืนนะแค่นิดนึง โอเค ไม่ต้องเสียเวลาในการ blend สีนะครับ เพราะว่ามีสองสีอยู่ในแท่งเดียวกันนะครับ เห็นไหมเสร็จแล้ว นี่ดู โอเค อีกข้างนะครับ
เป็นแปลงเอาไว้งานได้นะครับ สีเนาะ
เนี่ยครับ มีประกายแล้วก็สองสี อ่ะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเป็น smoky eye เบาๆนะครับ ส่วนลิปนี่ครับ เทคนิคในการใช้ก็คือใช้สีเข้มนะครับ ตรงกลางปาก สีอ่อนเนี่ยจะเป็นค่อนข้าง matte หน่อย ก็จะอยู่ขอบนะครับ ทำให้ปากชัดขึ้นนะครับ เนี่ยใช้นะครับทาไล่ไปมานะครับ ซ้ายขวานะครับ เพื่อให้ได้เนื้อลิป
เฮ้ยเนื้อนิ่มมาก
อืม นะดู
สีดีนะสีน่ารักอ่ะ
อืม พอข้างบนนะครับ ก็เอาสีเข้มไว้ข้างในเหมือนเดิม สีอ่อนไว้ข้างนอก คือมันจะแบบไม่ต้องเสียเวลาครับในการมานั่ง blend สีหรือว่าเลือกสี match สีเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหม
สีสวยมากชอบมาก
อ่านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับอันนี้ราคาก็แค่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่ออันนะครับ ก็คือเดี๋ยวอันนี้มีทั้งหมด สิบสอง สีนะครับ อันนี้มีสี่สีใช่ไหมอ่า
ใช่สี
เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิด โอเคนะครับ
<chuckles>
ยังไงสนใจนะครับ ลองมาดูที่ Laneige นะครับผม ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ